มากันอีกแล้ว
วันนี้มาทำอะไรคะ
มาขายของครับ
ทำไมเนื้อตัวมอมแมม
ก็นี่ไงลงของเนี้ย ดูดูได้ครับดู ลูกค้ากำลังเลือกแท็บเล็ตกันเลยอันนี้อันนี้อ๋อเนี่ยพันเดียวพันเดียว จริงๆแล้วตัวเนี้ยอดีตมันคือใช้ได้อยู่เลยแต่นี้ผมก็ไม่เอาเพราะว่า บางวอลลุ่มมันก็แค่เขาแค่เลยไปเก็บไว้แล้วก็พนักงานผมตัวไหนใหม่มาใหม่ก็ดึงดึงดึงเอาไปใส่ ตัวนี้มันหลายพัน
กลายเป็นไม่สมบูรณ์ใช่ไหมคะอ๋อ
ไม่สมบูรณ์อันนี้เสาครับจริงของแท้
วันนี้มาขายที่ตลาดเบิร์ดนะคะ
ตลาด เราเลือกกันดูเลยสามร้อยห้าสิบ เนี่ยสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
สวยมาก ลูกค้าบอกโอ้โหถูกใจโน่นซื้อไปหลายเจ้าแล้วน่ะเอามากองกองกันอยู่ เนี่ยเลือกเอาเลยนะเนี่ย
วันนี้มาขายตลาดเบิร์ดราชบุรีนะคะ
แล้วถ้าไฟมาเนี่ยผมให้เสียบได้เลยนะไม่ไม่ต้องอะไรเลย เออเนี่ยอันนี้ลองดูนะครับเนี่ย
พี่ๆในเพจอยู่ราชบุรีกันบ้างไหมคะ
นี่เพิ่งประมูลมาไอ้รุ่นใหญ่ดูในดูในเพจได้
ใครเคยมาตลาดเบิร์ดราชบุรีบ้างคะ
ถ้าใคร อยากเห็นอะไรก็ดูในเพจผมนะ
นี่ ของเก่าเยอะมากเลยนะคะ น่าเดินมาก
อันนี้เอามา ลืมของนั่นแหละลืมแค่ของนั่นเอามาร้านร้าน ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวครับไปเที่ยว เข้าเข้าไปเที่ยว เข้าไปเที่ยวในร้าน สามร้อยห้าสิบพี่
อ๋อเจอ
ครับผม
อ่าฮะ เคยเห็นในเพจใช่ไหมคะ <laughs>
วางเลย อันนี้อันนี้คือของแท้ทุกตัวนะครับเนี่ยไม่ใช่ของปลอมนะของแท้แท้ทุกตัวครับเพราะว่าประมูล
ตัวนี้เป็นแท็บเล็ตที่ขายสามร้อยห้าสิบ
ประมูลมางานใหญ่เลยสามร้อยตัว ที่แบ่งแบ่งมาเนี่ยแต่แต่ที่ขายที่ร้านไม่ได้ขายราคานี้หรอก อันนี้อันนี้พิเศษเข้ามาอย่างนี้จะมาจะมา เอาลูกค้า
มาแจมก็ได้เนี่ย
อันนั้นไฟร้อยสามร้อยห้าสิบพี่ ไฟร้อยครับไปเสียบไฟร้อยแต่ตัวนั้น อ่าอันนี้ไฟฟ้า มิกตัวไหนครับ ตัวนี้เหรอ นี้ห้าร้อย แต่ไม่มียี่ห้อแบรนด์ ครับ นี่ไงไปถึงแล้ว เอาไปเลย ตามสบายตามสบาย
วันนี้เอามานิดเดียวนะคะ เพราะว่า
เอ๊ะ
มา อ๋อ ซื้ออะไรอีกคะ
รับซื้ออีกแล้วรับซื้ออีกแล้วอ่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวไป
ฮะ ซื้อเทปมานะคะแหมเจอไม่ได้นะเทปเนี่ย
เออรู้สึกใส่เมมได้นะครับเนี่ย เอาเมมไปใส่เพื่อฟังเพลงฟังอะไรได้นะ ได้มันมีซิมด้วย ใช่ไหม นี่
<laughs>
ซิมมีแท็กนี่ไงสองอย่างเนี่ยแล้วตัวตัวมีซิมมาด้วยนะ เอา ถูก สามร้อยห้าสิบบาท นี่นี่นี่สามร้อยห้าสิบนี่ใครสนใจทักไปนี่ รีบเลยรีบเลยสามร้อยห้าสิบ
ตัวนี้ขาย
ทินเนอร์ ส่วนมากจะใช้ได้เลยครับ ไม่ได้อ่านี่ขายขายที่ขายโปรโมชั่นเฉยๆ เอา ถ้าผมมีไฟมานะ เอาเอาเก็บไปได้นะเก็บไปเลย
วันนี้เอาสินค้ามา เลกันนะคะ เป็นงานตามสภาพนะคะ
วันนี้ ถือถือว่ามาสนุกสนุกกัน ถ้าอยากอยากดูของดูในเพจนะครับ เพจเครื่องเสียงหายากมือสอง โอ้โห เจ้าเพจอะไรล่ะ มีทุกทุกแบรนด์ครับแบรนด์ ต่างก็มี อเมริกาอังกฤษมีหมดครับ เยอรมันก็มีครับ
เจอแฟนคลับแล้วนี่
<laughs> ไปครับครับจะจะจำได้ไหมเนี่ยจำได้
<laughs>
เนี่ยสามร้อยห้าสิบนะครับ ถูกมาก
อ่า สี่ร้อยบาทนะคะ นี่จบการขายไปแล้ว
หยิบมาเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปร้อยแต่สามร้อยห้าสิบ
นี่สี่ร้อยบาท
ไปร้อยครับ ไออันนี้อันนี้อันนี้ห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบใช้ได้เลย
พี่ออสคะ พี่เขาจ่ายตังค่ะ
โอ้จ่ายตังค์รับตังค์อีกแล้ว รับตังค์อีกแล้วซื้อกันเป็นแสนนะครับวันนี้รับกันสี่ร้อยบาท ครับผม
เลือกเลยจ้า แท็บเล็ตสามร้อยห้าสิบค่ะ
เจ๊ครับอยาก เขาจะจ่ายตังค์อีกแล้วอ่ะเจ๊
ดูได้ค่ะ ดูเลยค่ะ ขายพันเดียวเองนะคะตรงนี้
รับเงิน
ค่ะ มาดูกันนะคะว่าจะขายอะไรออกอีกบ้างนะคะ
ลองดูที่วันนี้จะได้ตังค์เท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวดูมา
อย่างน้อยก็เปิดบินแล้ว
แต่แต่แต่แน่ๆก็ได้ซื้อแล้วอ่าได้นะ ได้ได้เดี๋ยวมาทำเลย เดินก่อนเดินก่อนอ๋อขายเลย ไม่ได้ลงเลย ครับทีหลังจะทำอีกนะ
นี่นะคะร้านลุงใครสนใจก็มาซื้อได้นะคะ นี่เลย วันนี้นะคะ ลืมของไว้ร้านลุงนะคะ เก็บไว้ให้กี่อาทิตย์คะเนี่ย สอง สองใช่ไหมคะ สองอาทิตย์
ห้าชิ้น
<laughs> เก็บไว้ให้อย่างดีเลย
ของหายก็ได้คืน ลืมของก็ไม่เอาไปขายต่อ
<laughs> เก็บไว้อย่างดีเลย ขอบคุณค่ะ
ครับ เอาหลายอันไหมครับ
อ๋อไม่ครับ อันนี้ อันนี้เป็น